มีโชคเรื่อยเนาะ
ก็มาตลอดอย่างนี้แหละครับผม ซื้อหวยผมก็ถือตลอด
แสดงว่าไม่เพิ่นนี่เพิ่นสิมาครูบารมีของอาจารย์ม้วน
นั่นแหละผมสืบถามเขาเขาก็บอกว่าโอ้หลวงพ่อเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเกิดมาเพื่อผมครับเขาเป็นเทพเลยครับ เขาให้ผมนี่เอาไอ้ กล้วยน้ำว้า บูชาครับเขาแนะนำให้นะ
ครับ
ครับผมผู้พิษก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อครูบาอาจารย์ที่ว่า ความรู้ดีกว่าผมนะ
ครับ
นี่ครับเขาว่าให้บูชา ด้วยกล้วยน้ำว้าครับผม เขาจะเกิดอานุภาพที่ดีที่สุดครับผม
เดี๋ยวเราไปติดตาม ตัวเลขสูตร
อันนี้ก็เป็นแก้วสารพัดนึกครับผม
อาจารย์ม้วนต่อกันนะครับผม
ได้มาจากภูผมครับ
เรื่อยในจุดนั้นมาเรื่อยๆ
มาตลอดเลยครับผม ครับ มันมาจวบปกติมันจะออกมาอย่างนี้แหละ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  นี่อย่าให้ตรงๆไง
แล้วถือบ่มาที่นี่เดือนนี้ได้ไหมลงได้ไหม
ไปที่แรกนี่
อ่ะมาดูสูตร
ครับผม
สองตัวอาจารย์ม้วนเนาะในงวดนี้เพิ่นจะสูตรเป็นตัวใดกันแน่นะครับ แต่ครับสูต
ครับผม
รอาจารย์เนาะ
ครับสองตัวนี่ครับสองตัวครับผม
เฮ็ดไปแล้วเรียบร้อย
เฮ็ดไปเรียบร้อยครับผม สองตัวด้วยครับอีกด้วยสองตัวนี่ว่า
สองตัว
นี่ครับพร้อมครับครับพร้อมครับ
ครับเตรียมสมุดและปากการีบจดเลยนะครับ
ครับผม ครับ
นี่อย่าง10
1031436776แล้วกลับด้วยเด้อครับเด้อกลับน้ำนี่ผมก็บ่ฮู้คือกันเนาะแม่นบ่
เดี๋ยว
นี่บางทีมันอาจจะออกล่างบนก็ไม่แน่ครับงวดตัวว่างวดเมื่อกี้มันออกข้างบนข้างเดียวครับผม
จะซุปให้เลย เนี่ย ก็คือมีแค่นี้นะครับเนาะ
ครับ
10
ครับผม
31
31
ครับ
43
ครับ
67
ครับผม
76
นั่นแหละครับผม
แค่นี้
ครับ
อาจารย์วันนี้ มั่นใจฟันธง
ครับผม
ที่มีตัวไหนครับที่มั่นใจที่
มันเหมือนเดิมสองตัวเนี่ยผมหมักนี่แล้วครับนี่เลยครับครับนี่เลยครับ7667นี่แหละครับผม
มักใจ
โอ้7667
ครับผม
7667เนาะที่ชอบ
นี่ครับนี่ครับ ที่ว่าชอบ มัดใจเกือบมัดใจเฮือนเหรอครับผม
เมื่อใจเลยเนาะ
ครับผม
ล่างบนเลยเด้อ อันนี้ทั้งล่างทั้งบนเนาะ
ช่วงปีใหม่มานี่ครับบ่แน่นะครับเด้อ ล่างอธิบานด้วยเด้อผมไปดูคือกันเด้อครับผม
อาจจะมาทั้งสาม
ครับ ว่าผมให้ก็ให้เป็นแนวทางเนาะ ครับผมบ่ได้ก็ง่ายอย่างดอกครับผม
รีบจดแล้วครับผม
เป็นแนวทางให้ครับเป็นแนวทางให้เด้อพี่น้องเอ้ย
10 31 43 67 76เนาะ
ครับผม
เดี๋ยว ขึ้นเลขบัญชีให้ก่อน
ครับผมนี่ครับ
เลขบัญชีเนาะ
ครับ
ครับเลขบัญชีของอาจารย์หมวนนะครับเรื่องบัญชี
ครับนี่ครับ ธกสครับผม
ธกสเนาะ
ครับ
ธนาคารธกสนะครับ 020 173 69 2470เนาะ
ครับทองร่อนดีเวียงครับผม
นะครับ ครับ คุณทองร่อนดีเวียงเนาะ
ครับ
ทองร่อนดีเวียงนะครับผม จบไปนะครับเด้อใครมีโชคกับอาจารย์มวลนะครับเนาะก็ร่วมเป็นค่าครูค่าขายเพิ่นนะครับ
ครับซอยอาหารสร้างน้องแป้งน้ำครับผม
ซอย อาหารสร้างน้องแป้งเนาะก็เป็นค่าครูเพิ่นนำ
ครับผม ครับ
ครับเป็นค่าครูของอาจารย์มวลนะครับ
5 บาท 10 บาทเด้อแล้วแต่ศรัทธาครับผมบ่ได้ว่าเรียกร้องหยังดอก
เนาะ
ครับผม
ครับผมถ้ามีโชคแล้วก็อย่าลืมนะครับเป็นค่าอาหาร น้องแป้งนะครับ แล้วก็เป็นค่าครูของอาจารย์นะครับ งวดแผงกูเขาสามตัวต้นเนาะ
ครับโอ้ก่อนผมก็ว่ามันคักแล้วไอ้38ผมก็ว่า ให้เต็มๆเนาะผมก็ยังผมก็เบิดหลายพันแล้วก็ได้ครับผม
งวดแผงกับอาจารย์ก็ได้คือกัน
ครับผม
เอาเดี๋ยว
ได้ 100โต๊ดคือกันนั่นแหละตัวเดียวกันเนาะ
อ๋อ ได้ต้นร้อยหนึ่ง
ครับ
เอากับเจ้าของสูตรก็ได้คือกัน
ผมก็ซื้อคือกันครับผมซื้อคือกัน
นะครับรีบจดเด้อครับพี่น้องรีบจดเด้อครับรีบจดรีบจดนะครับจะขึ้นว่าให้ว่าได้โดน
นี่
นี่คืออาจารย์ชอบนะครับเนาะวงกลมไว้นี่
ครับชอบครับผมนี่แหละเดี๋ยวชอบมากเลยนี่
7667เนี่ย
ครับ เกิดว่าฟันธงนี่แหละครับของขวัญปีใหม่รอบ3นี่ละมั้งผมมาเนี่ยครับผม
มาใกล้ใจที่สุดเลย
ครับ นี่เลขไอ้647นี่ให้กลับแบบนี้เด้อ
ไหน
นี่6467นี่ให้กลับแบบนี้ตามผมวงกลมไว้ให้ผมคิดว่าได้นี่
แค่เนี้ย
ครับ แล้วก็พ่วงท้ายด้วยตัวนี้น่าจะน้อยนี่767นี่แหละครับผม
สองตัวก็คือฟันธง
ครับผมนี่แหละ
76
ครับ
67
ครับผมหมักเลยครับผมหมักเลยครับ
มักเลยมั่นใจที่สุด
ครับ ครับผม
คือ76
7667นี่แหละ
ครับผมเอาก็ฝาก FC แฟนช่องอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ ก็ให้ได้มีโชคมีลาภกับ
ครับ
อาจารย์มวลอีกครั้งหนึ่ง
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับโชคดีตลอดกาลคือเก่าแหละครับผม
ฉายานะครับโชคดีตลอดกาลนะครับ <laughs> อาจารย์ม่วนนะครับ
ครับผม โชคดีตลอดกาลครับ
ครับผมเด้อครับเป็นมีโชคมีลาภก็จะเริ่มกันนะครับเนาะเป็นค่าคู่ค่าขายครับบัญชีก็เกิดให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่างวดนี้อาจารย์ม่วนว่าให้ขึ้นหมายเลขโทรศัพท์เนาะ
ครับผม ครับครับครับเพราะว่า
เป็นไงครับรับบ่ทันบ่
เขาหูอยู่หรอวะเนาะในเบอร์โทรศัพท์มันไม่หลายคลิปอยู่เนาะ
รับบ่ไหวเลย
ได้แต่ว่าบุญในโทรศัพท์หรอวะ
ครับ
ครับ
ก็
ขอบคุณหลายๆครับที่ว่าซอยอาหารสั่งน้องแป้งนะครับขอบคุณมากเลยครับเด้อที่ว่าโอนเงินโอน้ทองมาให้ซื้ออาหารนะครับ
โอ ครับผม ก็ได้
ขอขอบคุณหลายๆครับผม
อยู่เนาะ
ครับ
ได้ค่าอาหารน้องแป้งอยู่
ครับ
ครับผม การในงวดวันที่17เนาะ
ครับผม
วันนี้วันที่17นะครับรอลุ้นกันนะครับในงวดวันที่17ครับสูตรของอาจารย์ม้วนนะครับ
ฟันธงคือเก่าฟันธงคือเก่าครับผม
พันตรงคือเก่า
ครับผมว่าแล้วจะได้ตามหาผมก็ไม่ได้เรียนผมว่าเนี่ย
<laughs> อยู่ใส่ก็ต้องแล่นตามหาด้วยครับ
ต้องถามแล้วนี่ถามเพื่อแฟนเนาะแฟนเพลงเนาะแฟ
ต้องตามหา ว่าแฟนช่องแฟนคลับ FC นะครับที่ได้
นช่อง นั่นแหละ
คอมเมนต์มาว่าให้ตามหาอาจารย์ม้วนนะครับก็
ครับผม
เดินทางมาถึงที่ อยู่กลางทุ่งนานะครับตอนนี้
ครับ
อาจารย์จะออกเดินทางอีกช่วงไหนนะครับนี่
ช่วงบ่าย 3ครับผมไปต่อเรื่อยๆที่แหละครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผม
ครับผม
ครับผมก็สุดท้ายนี่ก็
ให้เป็นแนวทางเด้อให้แนวทางเด้อว่าให้งมง่ายอย่างเด้อครับ
ให้เป็นแนวทางเนาะ ก็ได้งมง่ายหลาย
ถึงว่าถือก็จะว่าผมเด้อครับ
ก็อาจารย์
ผมก็ไม่รู้คือกันเนาะ
ก็บ่รู้เนาะ
แต่ผมก็ว่าฟันธงคือเก่านั่นล่ะ
มันก็เป็นสูตรนะครับเป็นสูตรคำนวณ
ครับเป็นสูตรเพียงสูตรครับเพียงสูตรครับ
เป็นแค่เพียงสูตรเป็น
ผมก็บ่ได้เก่งวิสูว่าใส่ดอกครับ ครับมันแบบว่าง่ายว่ามันฟุกไป
ครับ
บุญบารมีมันมาสมทบเนาะ
ครับมันก็
เลยตรงๆเลยนะครับ
อาจจะเป็นฟุกก็ได้เนาะ
ครับว่าง่ายเลยฟุกเลยไป
กับฟุกกันว่าเด้
ครับผมฟุก
คำนวณถือกะ
ผมไม่ได้เก่งหยังดอกครับผมคนธรรมดาครับ
แต่คน
คนเลี้ยง
ไปน้ำสร้างคนเลี้ยงช้างนะครับผม
บ่แม่นเป็นอาจารย์ในหยังหรอกครับผม ปกตินี่แหละครับ <laughs> จักสิว่าจะได้เนาะ
ครับผม งวดนี้ก็ฟันธง
ฟันธงเหมือนเดิมครับ
ฟันธงเหมือนเดิม คือเก่า
คือเก่า แต่บ่ให้งมงายเด้อ ครับผม
เป็นเพียงแนวทางเนาะ
แนวทาง แนวทางครับ แนวทาง
ก็ให้ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ครับ
เป็นเพียงแค่สูตรคำนวณแค่นั้นนะครับของอาจารย์ม้วนคนเลี้ยงช้างนะครับผม
ครับ ครับ
ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2564 ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตามนะครับ ขอบคุณอาจารย์ม้วนครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม ตัวเลขของอาจารย์ม้วนก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สองตัวนะครับ สูตรสองตัว สูตรหวยพันล้านของอาจารย์ม้วนได้นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2563 นะครับ ดูแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์นะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปนะครับผม ในงวดวันที่ 17 นะครับผม ก็ลองเอาไปพิจารณาดีๆนะครับ เป็นสูตรคำนวณแค่นั้นครับผม เป็นแนวทางให้กับทุกท่านได้ไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็ลองเอาไปลุ้นดูนะครับ ตัวเลขของอาจารย์ม้วนนะครับ นะครับผม ตัวเลขก็มีจดนะครับผม ถ้าใครจดไม่ทันรีบจดนะครับ มี 10 นะครับ
ทุกอย่างไม่มี
เปลี่ยนแปลงครับ 10 43 76 67 นะครับผม ตัวเลขของอาจารย์ม้วนนะครับ